ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาถึงจุดหมายปลายทางอีกคนหนึ่งแล้วครับกับถนนสายสีดำเส้นนี้แต่ก็ยังมีคนที่เดินตามหลังกันมาเรื่อยๆนะครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์เจ้าหน้าที่จับกุมเขตเกรียงไกรซึ่งเป็นนักบินครับในวงการค้ายาเขาเรียกกันแบบนี้หมายถึงคนที่คอยเก็บยาและก็ส่งยา
มึงเอา
ตามออเดอร์ตามใบสั่งของเอเย่นจับได้พร้อมยาบ้ากว่า สี่แสนหกหมื่น เม็ด สิบสาม ล้านกว่าๆครับเดี๋ยวไปดูภาพสดๆตอนที่คุมตัว เขตไปค้นบ้านเช่าที่เก็บยาแถวซอยบุญประชาตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันก่อนครับ
ผมเลี้ยงไอ้สั้นนี่ผมโคตรสวยมันจ่าไว้
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ่า
ให้ดูนะ
มึงเราเจ้าแล้ว
มันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
แต่ว่าลูกแกอยู่ที่เราใช่ไหม
ที่เรา
อยู่ที่ตัวใช่ไหมอ่าใช่
อ่าที่ผมมันตัว ว่างตัวเลยเดียว
ใครใครเราอาจารย์ไหม
ครับ
จางเจ้าไหม
มันไม่มันไม่ได้รู้เรื่องที่ผมนี่เอาบัตรประชาชน
จางจางเข้ากล้องนิดหนึ่ง
ตัว
มันยาว
ตัวเจ้าไหม
ไม่เขาไม่เขาเอาจ่ายบัตรประชาชนผมอย่างต่างๆที่มันไม่รู้ดี
อ๋อเรา
ผมก็เอามันก็มันเกมครับ
เราเอาเอาบัตรประชาชนมันเป็นคนจ่าบ้านหลังนี้
ครับ
ถึงกับเราก็ถือว่าเราเป็นคนเจ้าก็แล้วกันนะ
มันไม่รู้
อ่าโอเคตรงนั้นอ่าอ่าแต่ว่าถือถือว่าเจอเราแต่พี่อยากจะทำให้ถูกต้องตามกระบวนการ
เราส่งรูปไปแล้วว่าไปทำเกม ครับ ครับ ครับ
การเลยให้เจ้าบ้านคนที่เจ้านั้นมาทำการเปิดตู้ตรงนี้
ครับครับ
นะกับคนที่ว่าเอาบัตรเราไปเจ้า
ครับ
นะ
ครับ
เคสเคสกับจางไอ้เคสกับจาง
อ่า
เปิดอ่ะ
จีประตูบ้านนี่น้องจีจีก่อนจีก่อน
โอเคโอเคโอเค อันนี้สมัครใจเปิดนะผมไม่ได้บังคับไม่ได้บังอะไรนะ
ใจ ครับครับครับ ครับเลย
อ่า เพราะว่าเพราะว่าหลักแจ้งว่ามันมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ในนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว มา มา
สามซอบนี่ถ้ามีสามซอบขอบปั๊บเรียบร้อยเลย ปล่อยครับ
เอ้ยมึงจ้างไหมล่ะ ตัวมาไม่
ไม่ต้องไม่ได้ผมไม่ได้เจ้าที่
ชอบ
แต่ลงจ้างก็เลยมีงานไม่เดียว
ชอบ ชอบเหมือนกันไหมที่กับกล้องตัวนู้น
เม็ดเดียวคือเขาเป็นคนตั้งให้ผมจ่ายเอง
มันตัวมันกันไหม
เขาต้องให้ผมจ่ายนี่เม็ดก่อนเลย
เหมือนกันไหม อ่านี่นี่
ต้องไปก่อน
อ่านี่สร้างชอบโอเค
เองเขาต้องตั้งให้ผม
ทุกตามที่หนอน
อ่าอ่าเออ
จ่ายก่อนเม็ด
ถ้ามา
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก่อน
ยี่สิบไอ้สองร้อยนี่ก็คือยี่สิบไอ้สองร้อยก้อนใช่ไหมเราจะพามาห้าร้อยใช่ไหม
ใช่ประมาณเลย
แต่มันงานมันไม่
อันนี้เก็ต สองร้อย หกร้อย ครบไหมอ่ะ
ไม่ไม่ผม
มันทำให้ที่ลอยที่ลอยว่ากับตัวนี้เขาเขาได้ไง
ไม่ผมชอบมันมาวันนี้เลยพี่คือแต่ว่านี้มันมาคือคืนหนึ่ง
อ๋อคืออันนี้มาเต็ม
อ่า มาถึงที่กันชอบมาถึงเนี้ยมาเป็นก้อนวงกลมอ่ะ
สองร้อยสองร้อยแพ็คสองร้อยแพ็ค อันนี้ร้อยแพ็คโอเค
ท้ายตัวเนี้ยกับโลกเนี่ยกับมันเจ้างานก็
สองร้อยมาเป็นสี่เหลี่ยมเลย
อ๋อ
เองกับว่าที่ลอยเก้าสิบสี่
อ๋อ
อ่า
โอเค
ครับ
คือก็ลงเดี๋ยวมาแล้วกัน
แม่เพื่อนช้างนี่เกือบซวยไปด้วยเลยครับเพราะว่าใช้บัตรประชาชนไปเช่าห้องช้างหน้าเสียหมดครับเมื่อรู้ว่าเพื่อนเป็นนักบินและก็เอาบัตรของเขาไปเช่าบ้านเก็บยาบ้านี่เป็นภาพตอนถูกจับเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับ และในวันนี้ทางพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า นำทีมแถลงข่าวไทม์ไลน์ยาบ้าล็อตนี้ครับ เริ่มจากเมื่อช่วงตีสองคืนวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรภาค เก้า ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา ตชดสี่สี่ ฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลา และก็สำนักงานปปสภาค เก้า ครับ ได้วางแผนล่อซื้อยาบ้าจากเขตเกรียงไกรที่ข้างขนำริมคลองวาดหมู่สองตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับล่อซื้อแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เม็ดเองครับ และก็เขตก็บอกหมดเลยครับ เก็บไว้ที่บ้านเช่าอีกเป็นแสนหลายแสนเลยครับ ที่บ้านพักก็มีอีกละเป็นหมื่นครับ เดี๋ยวไปฟังชุดจับกุมเขาไล่เรียงไทม์ไลน์ให้ฟังครับ
สำหรับคดีนี้นะครับเหตุเกิด เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลาประมาณตีสองเศษนะครับเราได้ทำการล่อซื้อนายเกรียงไกรนามสกุลเกรียงไกรฉัตรนะครับ ล่อซื้อได้ที่ในเขตพื้นที่ริมคลองวาดนะครับ ติดอำเภอบางกล่ำนะครับติดเขตเมืองจากนั้นก็ได้ทำการสอบสวนขยายผลนะครับ ปรากฏว่านาย อันนี้ที่เกิดเหตุครั้งแรกนะครับ จากนั้นก็สืบสวนขยายผลมานะครับ มาพบยาเสพติดอีกจำนวนหนึ่งนะครับ สี่แสนกว่าเม็ดเนี่ยที่บ้านเช่าในเขตพื้นที่ตำบล ควนลังอำเภอหาดใหญ่นะครับ จากนั้นก็ได้ทำการตรวจค้นที่บ้านที่บ้านของนาย นายเกรียงไกรนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่บ้านพานทองธานีนะครับในเขตตำบลควนลังเช่นเดียวกันครับพบยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งหมื่น เม็ดเศษนะครับ เบื้องต้นนะครับนายเกรียงไกรนะฮะ ได้รับการติดต่อจากเพื่อนนะครับ แจ้งว่าชื่อชื่อเล่นชื่อบอมนะครับ นายบอมเนี่ยสอบถามนายเกรียงไกรว่าต้องการจะเป็นนักบินนะครับหารายได้หรือไม่นะครับเมื่อนายเกรียงไกรตอบรับนะครับ ก็ได้ขอ คิว อาร์ Code ไลน์ของนายเกรียงไกรนะครับส่งไปให้กับเอเย่น เอเย่นก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้ทักนะฮะได้ทักมาแล้วก็เสนองานให้กับนายเกรียงไกรนะครับโดยให้เกรียงไกร เช่ารถนะครับเช่ารถที่จะไปรับยาเสพติดในจังหวัดพัทลุงนะครับและก็ให้เช่าบ้านคือบ้านหลังนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับนายเกรียงไกรก็ได้เดินทางไปเพียงลำพังนะครับเดินทางไปรับยาเสพติดจำนวน ห้าร้อยประมาณห้าร้อยมัดนะครับที่อำเภอ ตำบลโคกสักอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับและก็นำมาเก็บไว้ที่บ้านเช่า และหลังจากนั้นนะครับ นายเกรียงไกรก็ได้รับคำสั่งนะครับได้รับคำสั่งจากเอเย่นนะครับ ให้นำยาเสพติดไปวางไว้ตามตามคำสั่งนะครับเขาวางไว้ที่ตรวจสอบจากการตรวจสอบทางโทรศัพท์นะครับเขาวางไว้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับและก็คงเหลือยาบ้าอยู่จำนวน ที่กล่าวมานะครับ ครับ สำหรับนายเกรียงไกรเนี่ย เป็นรับว่าเป็นคนที่เก็บยานะครับแล้วก็วางยาได้โดยได้รับค่าจ้างจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับล่าสุดเนี่ยได้รับเงินค่าจ้าง หนึ่งหมื่นเก้าพันเศษนะครับจากบัญชีธนาคารของผู้ผู้ที่ที่จ้างวานนะครับ
เขตนายมาสุดทางแล้วสุดเขตแล้วจริงๆแต่ยังดีที่นายบอกหมดอย่างน้อยๆยาบ้าที่เหลืออยู่อีกเกือบห้าแสนเม็ดมันก็ไม่ต้องตกไปถึงลูกถึงหลานและช่วยให้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทันบ้าก็ได้ขอให้นายโชคดีกับเส้นทางที่นายเลือกเดินและเส้นทางที่นายกำลังจะถูกส่งตัวไปนายไม่ต้องเป็นห่วงใครจ้างนายนายเคยไปส่งให้ใครพี่ๆเขาจะช่วยตามพาไปอยู่เป็นเพื่อนนายในที่ที่พวกนายควรจะอยู่ไม่ต้องห่วงนายไม่โดดเดี่ยวแน่วันนี้พวกนายแพ้แล้ว
ในเรื่องของ
และไม่ว่าวันไหนๆพวกนายก็ไม่มีวันชนะ
อย่าให้ยาเสพติดเข้ามาในชุมชนได้ เข้ามาแล้วถ้ามีลูกหลานติดก็เอาลูกหลานไปบำบัด
จำไว้
นะครับ ครอบครัวต้องยอมรับครับใครมาจนกว่าจะเป็นจิตเวชแล้วมาเชื่อกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นฝากครับในเรื่องของ